นำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ จัดไปใช้กันสบายค่ะ รถยนต์ราคาประหยัดนะคะ 149,000 บาทค่ะ รถ Isuzu D-Max Hilander Cab รถปี 05 ค่ะ เครื่อง 3,000 ซีซีดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในสะอาดกว้างด้วยนะคะ สีสันสภาพแบบเดิมๆค่ะ บอดี้ตัวถังเดิมๆ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ความร้อนปกติ น้ำไม่ดันค่ะ ราคา 149,000 บาท สภาพสวยๆ พร้อมขับพร้อมใช้ ช่วงล่างแน่นนะคะ ขับทางไกลกันได้สบายค่ะ วิ่งได้ปกติเลยนะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบค่ะ ยางอะไหล่แม่แรงก็ยังอยู่ครบเหมือนกันนะคะ รถคันนี้นะคะยังมี book service ค่ะทุกท่าน มีกุญแจรีโมทให้อีก 2 ชุดค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดดูรถกันก่อนได้นะคะ พิกัดดูรถได้ในอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เน้นโทรคุยก่อนนะคะ โทรนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป และอย่าลืมเดินทางไปดูตัวจริงกันด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของท่าน แอดมินเพียงแค่นำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ